ธรรมเทศนา <coughs> การฟังธรรมเทศนา <coughs> ให้รู้จักความหมาย เทศนาอะไรที่พระองค์เทศนาก็ดีหรือครูบาอาจารย์เทศนาก็ดี ความประสงค์ของท่านประสงค์อะไร พุทธศาสนาที่พระองค์สอนนั้น สอนให้เห็นทุกข์ สอนให้จักทุกข์ ไม่ได้สอนอะไรทั้งหมด สอนทุกข์ทั้งนั้น นั้นซึ่งเป็นต้นเหตุ ของโลก ที่โลกจะเกิดขึ้นมาก็เพราะมีทุกข์ ต้นเหตุของทุกข์ของโลกนั้นคือตัวทุกข์นั่นแหละ ไปสอนที่ไหนตรงไหนก็เทศไปตรงไหนก็เทศเทศเรื่องทุกข์ทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะคนเราเกิดขึ้นมา มันมีทุกข์อยู่แล้วทุกคน <coughs> จึงให้เห็นตามเป็นจริง ทุกสิ่งทุกส่วนที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยได้อวัยวะทั้งปวงหมด ล้วนแต่มีทุกข์ประจำไปทั้งนั้น พระองค์ยังสอนให้เห็นตามเป็นจริง มีแขนมีขามีหูมีตา มีอวัยวะทุกชิ้นส่วน ล้วนแต่ทุกข์ประจำไปทั้งนั้น แต่คนเราไม่มองเห็น ตา ก็เป็นทุกข์ หูก็เป็นทุกข์จมูกลิ้นกายก็เป็นทุกข์อวัยวะทุกชิ้นส่วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น ไม่ทุกข์ยังไง มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ต้อง กระทบกระเทือน มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ต้อง แปรปรวนไป ต้องดับสูญได้เป็นที่สุด นอกจากนั้นอีก ตาหูจมูกลิ้นกาย มันกระทบอิทธารมณ์ สิ่งที่พอใจ สิ่งที่ยินดีชอบใจ มันก็จำมาความดีนั้น ติดไว้ในใจอยู่เสมอ จะยืนเดินนั่งนอนไปมา หรือตั้งหลายปี ล่วงแล้วไปตั้งหลายปี ก่อนนึกคิดถึงอยู่เสมอ การนึกคิดนั้นไม่ใช่เป็นความสุข แต่ความหลงของคนนะเข้าใจว่าสุขคือคิดถึงอารมณ์ของเก่า มันเดือดร้อนเป็นทุกข์ กระวนกระวายกระซับกระส่าย นั่นจึงว่ามันเป็นทุกข์ ตัวมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว ตาหูจมูกลิ้นกาย มีตา ก็มีโรคไว้สำหรับ ให้เจ็บให้คัน ตาต้อตาแดง มีโรคไว้จำไว้นั่น ท่านว่าจักขุโลโค รวมเรียกว่าโรคในตา มีหูก็มี โรคประจำอยู่ในตัว มีจมูกมีลิ้นมีกายยิ่งมากมาย เยอะ เจ็บปวดโน่นนี่สารพัดทุกอย่าง โรคแทรกโรคซึมโรคประจำตัว โรคแทรกโรคซึมคือมันจรมา เป็นไข้เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นไอ สารพัดทุกอย่างมันจรมา เนื้อที่ก็จะขนานับ ส่วนโลกของมันเอง ท่านได้เกิดมามันได้โรคในตัวอยู่แล้ว เจ็บปวดเมื่อยนั้นนี้ต่างๆเป็นโรคทั้งนั้น เป็นทุกข์ทั้งนั้น แก่เฒ่าชรา ชำรุดทรุดโทรม มันโรคประจำมันทั้งนั้นน่ะ โรคทั้งหลายเหล่านี้แหละ มันยากที่คนจะมองเห็น โดยสมากมองข้ามเสีย มีตาเข้าใจว่าตาได้เห็น สิ่งที่ดีที่ชอบ สิ่งที่น่าเพลิดเพลินเจริญใจ ชอบอกชอบใจลืมคิดถึงเรื่องกงกันกาม มีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายก็เพลินตามหลงตาม ลืมมองกงกันข้าม มีดีก็ต้องมีชั่วเท่าๆกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นยิ่งจะร้ายก็ชั่วไอ้ยิ่งจะร้ายก็ดีตามอีก อย่างมีตาเนี่ย ได้มองเห็นสิ่งสารพัดทั้งปวงหมด ถ้าไม่มีตาก็ไม่เห็นรูป เพลิดเพลินเจริญใจ อันสิ่งเพลินเจริญใจนั่นแหละมันทุกข์ในนั้นเนี่ย ความเจริญใจนั่นคือความทุกข์นั่นแหละ มันเจริญตรงไหนมันชอบใจตรงไหน เห็นรูปสวยๆรูปงามๆรูปที่ น่าเพลิดเพลินเจริญใจความเพลิดเพลินเจริญใจนั่น ตัวนั้นแหละคือตัวทุกข์ แต่เราไม่เห็น เราเห็นว่าสุข ก็อย่างอธิบายให้ฟังแล้ว มันไปติดไปคล้องไปพัวพัน ก็ยินดีเพลิดเพลินนั่นน่ะนั่นแหละความทุกข์ เพลินกับทุกข์นั่น ตาเห็น เป็นสิ่งที่เราเพลิดเพลินเจริญใจชอบใจ อันนั้นก็เป็นทุกข์ แล้วตรงกันข้ามอีก คราวนี้ไม่เห็นนะคราวนี้ ก็เสียดายคิดถึง เรื่องอันที่เห็นนั่น อันที่เจริญใจที่ชอบใจนั้น นั่นแหละยิ่งทุกข์ใหญ่ นอกจากนั้นอีก อันได้ตามา คอยบำรุงบำเรอรักษา การเจ็บการป่วย เล็กๆน้อยๆเอาแว่นมาสวมไว้สายตาสั้นบ้าง สายตา ไม่เห็นสว่างสายตาสั้นเรียกว่า เป็นโรคแล้วหนึ่งแล้วนะ ประจำอยู่แล้วนะ ต้องเอาแว่นตามาใส่มาสวมเมื่อไม่มีแว่นมันก็ไม่เห็น หูก็เหมือนกัน เมื่อไม่ได้ยินเสียงก็ต้องเอาเครื่องมาใส่ ถ้าหากว่า ไม่มีเครื่องใส่มันก็ไม่ได้ยิน นั่นแหละมันโกงกันข้าม มันไม่ใช่สุข มันเป็นทุกข์ อย่างร้ายก็นั้นอีก เมื่อมันทุกข์ ของเรามีหูได้ความสุขสบาย มีตามีหูได้ความสุขสบาย เวลามัน เสื่อมเวลามันเสีย เวลามันวิกลวิการ เจ็บตา เจ็บแสนสาหัส อันความได้มาไม่รู้จักเจ็บ เวลามันได้มามันเจ็บเวลามันเป็นมาเวลามันป่วยมา เจ็บจนกระทั่ง ร้องครวญคราง เจ็บหูก็เหมือนกัน เจ็บฟันก็เหมือนกันยิ่งแล้ว เรามองเห็นแต่ความดีในที่มัน ยังว่าทันเจ็บ เข้าใจว่าสุขเวลาทุกข์มันทุกข์ร้ายกว่า สุขนั่นอีก ให้มองตรงกันข้าม อย่าไปเห็นแต่ถ่ายเดียว ไม่ว่าทั้งหมดที่ได้มานี่แหละ เหมือนดังนั้นแหละ ให้คิดเอาเอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้คิดเอาเอง คำว่ากายนี่มันหมดทั้งกายหมดทุกสิ่งทุกอย่างรวมในกายนั้น เป็นโรคไข้ภัยไข้เจ็บต่างๆสารพัดทุกอย่างมันหมด มันต้องทุกข์เดือดร้อน คนเราเมื่อจะตาย มันต้องเดือดร้อนเต็มที่ กระสับกระส่ายกระวนกระวายเดือดร้อนเต็มที่ ที่เขาเรียกว่า ธาตุแตกขันธ์ดับ กระสับกระส่ายดิ้นรนจนเต็มที่แล้วก็ เมื่อธาตุแตก มันก็หมดกระวนกระวายค่ะนี่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว นั่นตอนนั้นมันจะตายแล้วนะ ถ้ามันยังกระวนกระวายยังไม่ตายหรอกมันยังรู้สึกอยู่ พอหมดแล้วก็หมดความรู้สึกแล้วก็นั่นนะมันจะตายนะ ทำยังไงล่ะคะนี่ มันจำเป็นทุกคนและเกิดขึ้นมา ตั้งแต่พระพุทธเจ้ามันเป็นต้นมา บรมศาสดายอดเยี่ยมของโลก ท่านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ท่านเห็นแล้วท่านเห็นจริงแล้วท่านจึงสอนพวกเรา เพื่อให้พวกเราเห็นตามท่าน เราจะเอาไปไว้ไหนละทุกครั้งนี้ เอาไปไว้ไหนก็ไม่มีใครรับหรอกเมื่อฝากใครไว้ก็ไม่รับ จะไปซื้อไปขายเขาก็ไม่เอา ทุกคนมันมีอยู่แล้วทุกคน เรื่อง ทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ เอาไปซื้อไปขายมันก็ไปเพิ่มทุกข์เขาอีกอะสิ ทุกข์อันหนึ่งแล้วก็ทุกข์สองทุกข์สามเข้ามาเพิ่มเขาอีกมันก็แย่สิ ไม่มีใครหรอกจะเอา ก้อนทุกข์กองทุกข์ เมื่อพระองค์เห็นเช่นนั้นแล้ว จำเป็นจะต้อง เข้ามาค้นคว้าเห็นตัวทุกข์ตามเป็นจริงดังที่ว่ามานี้ ท่านเห็นทุกข์ตามเป็นจริงแล้ว ความสุขของพระองค์นั้น ไม่ไปเกี่ยวข้อง ส่วนสุขของจิตเพราะเห็นทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น เป็นของเบิกบาน ทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์ ส่วนจิตได้เป็นเครื่องเบิกบานอยู่ในใจ เพราะเห็นสภาพตามเป็นจริง พระองค์อยากให้เห็นตามตอนนั้น จริงอยู่แหละ เมื่อยังมีชีวิตคือมีวิญญาณ สัมผัสรู้ได้รู้ต่างๆมันจะไม่ให้ทุกข์ไม่มี ถ้าไม่ทุกข์พระองค์เจ้า ก็ไม่นิพพาน นั่นแหละการที่จะนิพพานนั่นก็เพราะมันทุกข์นั่นแหละทุกข์ถึงที่สุดนั่นแหละ แต่ทุกข์อันนั้น ไม่ได้เบียดเบียนพระองค์ เพราะเห็นตามเป็นจริง เพ่งพิจารณาเห็นตามเป็นจริง พระองค์จึงพ้นจากทุกข์ได้ พวกเราก็ลองดูสิ คันถ้าตั้งสติพิจารณาเห็นทุกข์ตามเป็นจริงแล้ว ทุกข์นั้นจะไม่ทับถมใจของเราเลย สติตัวนั้นแหละเป็นของดีเด่นกว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สตินั้นให้คุณถ่ายเดียวไม่มีโทษ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณล้วนแต่เป็นโทษทั้งนั้น เวทนาความเจ็บปวด มันอยู่ดีสบายได้อยู่ดีสบายก็ดี หรือเฉยๆก็ดี ในเมื่อมันเฉยๆก็เฉยๆอยู่แล้ว แต่หากว่ามันจะกลับมาเป็นเวทนา สุขทุกข์เขาก็กลับที่ยิ่งร้ายก็เก่า อันนั้นมันกลับไปกลับมา ไม่เหมือนสติ สติตัวนี้ถ้าหากว่าครอบคุม ให้อยู่แน่วแน่ในมีสติอยู่แล้วจะตั้งมั่นถาวรอยู่ตลอดเวลา สัญญาความจดจำก็เช่นเดียวกันสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกันปรุงแต่ง สารพัดมันยิ่งทำให้มากมายทำให้ทุกข์มากเข้าไปอีกกว่านั้นอีก เพราะมีขันธ์ห้าเหล่านี้แหละมันยังทุกข์มาก เมื่อพระองค์ เมื่อ เอาสติไปตั้งไว้ในขันธ์ห้าส่วนใดส่วนหนึ่ง ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันรู้เท่าเข้าใจตามเป็นจริงแล้ว ความทุกข์จะไม่ครอบงำจิต มันยากเหมือนกันถ้าจะพูด ทุกข์มีอยู่แต่ไม่สามารถที่จะครอบงำจิตมันยากพูดตรงนี้ ยากที่จะเข้าใจ หากเห็นด้วยตนเองเมื่อไรแล้วนั่นนะอ๋ออย่างนี้เราจึงจะพูดได้ ออกปากไปอ้อขึ้นมานั่น สติจึงว่าไม่มีเสียหาย ยิ่งตั้งไว้มากเท่าใดสติเข้มแข็งเท่าใด ไม่ให้ อารมณ์ทั้งหลายนั้น มาย่ำยีเบียดเบียนได้ ตั้งมั่นเท่าใดยิ่งได้ความสุขมาก ถึงว่าพุทธศาสนานี้ รวมลงที่สติแห่งเดียว เทศมากมายไปสักเท่าใดก็เอาเถอะ รวมลงที่สติแห่งเดียว อัปมาเดนะสัมปาเดถะ ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทเพียงพร้อมเถิด คือความไม่ประมาทคือได้สติอย่างเดียว เรื่องทั้งหลายนั้น มันเป็นเรื่อง ปรุงแต่งเรื่อง ไปตามกิเลส เครื่องยุ่งเหยิง กามกิเลสทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นก็เพราะไม่มีสติ นิวรณ์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นก็เพราะไม่มีสติ อารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้น ตามอายตนะทั้งหกก็เพราะไม่มีสติ ข้อสติไม่พอ มีก็ไม่พอ ถ้าสติเข้าไปเพ่งพิจารณาแล้ว เรื่องทั้งหลายนั้นหายหมด ยังเหลือแต่สติอันเดียวสติกับจิตเลยเข้าเป็นอันเดียวกัน สติคุมจิตนั้นไว้ทีแรก ที่มันดิ้นรนวุ่นวายต่างๆ คือตัวจิต ดิ้นรนคุมอยู่นั่นน่ะไม่ให้มัน ส่งออกนอก คุมอยู่ในที่เดียวเนี่ย จนกระทั่งมันอยู่ สติเท่านั้นเลยเข้ามา จิตเลยเข้ามารวมสติเลยเป็นอันหนึ่งอันเดียว นั่นแหละตรงที่ยังจะเห็น ของจริง ทุกทั้งหลายที่อธิบายทั้งหมดจะเห็นขึ้นตรงนั้นแหละ คันถ้ายังไม่ได้ถึงตรงนั้นตราบใด มันก็ยังหลงเชื่อตาม มันอยู่ตลอดเวลา มันยุส่งเสริม ให้เห็นดีเห็นชอบ ให้เชื่อมั่นตามมัน เราก็หลงตามมัน สติตั้งมั่นลงในสิ่งเดียวแล้ว เขาถอนจากมันมา สติกับจิตรวมเข้าไปแล้วก็ เป็นอิสระในตัว จะมองเห็นสิ่งชั่วทั้งหลายที่เป็นมานั้น เป็นของน่าทุเรศทุรัง เป็นของน่าเบื่อหน่าย เป็นเหตุในจิตสลดสังเวช เอาละเทศนาเท่านี้แหละ ที่พูดไปทั้งหลายแล้วนั้น ที่ว่าไม่เห็นไม่รู้ไม่เข้าใจตามเป็นจริง อันนี้เพราะเหตุที่เราไม่มีสมาธิ หัดสมาธิให้แน่วแน่หัดสมาธิให้มันเป็น สมาธิคือความแน่วแน่เป็นหนึ่งนั่นเรียกว่าสมาธิ ถ้าไม่เห็นสมาธิตราบใดแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงตราบนั้น มันเคยเพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมามานมนาน จะเกิดมาแล้วแต่หลายภพหลายชาติแล้ว ยากที่จะทำใจให้อยู่เป็นสมาธิได้ เหตุนั้นมันจึงไม่เห็นตามเป็นจริง เมื่อไม่เห็นตามเป็นจริงก็คนก็หลงมัวเมาอยู่ตามเรื่อง สัตว์ทั้งหลายที่ มันเวียนว่ายแต่เกิดก็เพราะเหตุเหล่านี้แหละ ท่านทำสมาธิให้เป็น หนึ่งแน่วแน่ลงไป จิตออกจากสมาธิเราจะพิจารณาเห็นชัดตามเป็นจริง จึงจะตัดกระแส ความกังวลกระวายเกี่ยวข้องพัวพันทั้งปวงหมด พ้นจากทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนนักสอนหนา สอนสมาธิภาวนา ให้เข้าถึงหลักอันหนึ่ง เข้าถึงหลักอันหนึ่งแล้ว ตั้งมั่นอยู่ด้วยสติ ใจมันเป็นหนึ่งแล้ว มีสติทุกเมื่อ จะคิดจะนึกจะตรึกตรองอะไรต่างๆ ก็เห็นตัวมันอยู่ รู้ตัวมันอยู่ มันคิดดีหรือคิดชั่ว คิดหยาบละเอียดให้ก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ความชั่ว มันเป็นของน่าเกลียดพึงกลัว มันต้องชำระมันนะสิ ความดีมันเป็นเหตุให้เพลิดเพลิน คิดในทางที่ชอบมันก็เป็นเหตุให้เพลิดเพลินสนุกสนาน ด้วยความดีนั้น เขาใครจะยังไม่อยากได้ ก็รักษาไว้เลยที มันเห็นอยู่อย่างนี้ ตลอดเวลามัน คิดชั่วแวบเดียวเท่านั้น มันก็เห็นเป็นโทษใหญ่โตโหฐาน มันก็มีแต่ความดี ความชั่วกับความดี มันหักล้างเข้าอยู่ในตัว เมื่อ หักล้างเข้าอยู่ในตัวเห็นชั่วมากเข้าไป มันก็ หักล้างมากความชั่วนั้นออกไปออกไป มันก็เหลือแต่ความดีมันก็ ความสุขสบายเกิดขึ้นในที่นั้น นั่นแหละ เราฝึกหัดอบรมนิสัยของเรา อบรมใจของเราตรงนั้นน่ะ ให้มันละชั่ว ให้มันเห็นความชั่ว ฝึกหัดนิสัยใจสันดานของเรา ให้มันค่อยดีขึ้น ด้วยการ ลบล้างกันอย่างนี้ เมื่อจิตเป็นสมาธิแน่วแน่แล้ว อย่าไปอยากรู้อยากเห็นนั้น มันหักรู้ขึ้นมาเอง จิตเป็นสมาธิไม่ใช่มันอยู่ตลอดเวลา อยู่พักหนึ่งหรือชั่วคู่ชั่วคราว แล้วมันจะต้องออกส่งสายไปตามเรื่องส่งสายออกไปมันเห็นตามเป็นจริงแล้วค่ะนี่ ไม่เหมือนเมื่อไม่ฝึกฝนอบรม เมื่อไม่ฝึกฝนอบรม มันก็ส่งสายเหมือนกันแต่มันเพลินมัวเมากับความ มันส่งสายไปไม่ทราบว่าดีหรือชั่ว การฝึกฝนอบรมแล้ว มันดีเต็มที่ เข้าถึงจิต เป็นอารมณ์เดียวแล้ว มันสายออกไป คราวนี้มันเป็นเรื่องสายไปหาปัญญา มันเกิดอุบายปัญญา มันยังสามารถรู้แจ้งเห็นจริง สิ่งนั้นนั้นได้ เหตุนั้นจึงว่า ฝึกหัดตรงสมาธินี่แหละให้มั่นคง จะได้มากสักเท่าไร ไม่มีประมาณครับ สมาธิมันมากกันเถอะไม่มีประมาณครับ เราไปใช้ไปสอย สิ่งต่างๆ เดี๋ยวหมดไป สมาธิไม่พอเดี๋ยวหมดไป แต่วันหนึ่งวันหนึ่ง เราหัดสมาธิ ไม่มันน้อย ใช้ไปเลยหมดแต่วันหนึ่งวันหนึ่งเลยไม่เหลือ ให้มันเหลือที่วันหนึ่งมันเหลือไว้ทีละนิดละหน่อยสะสมไว้สิ จึงเรียกว่าภาวนาทำความเพียร ถ้าสมาธิไม่มี มันก็ไม่ใช่ทำภาวนาความเพียรนะสิ ไม่เหลือไว้ หาเงินหาทองก็ลองดูสิ หาวันใช้วันมันก็หมดเท่านั้นไม่มีเหลือ หาไว้เหลือไว้วันหนึ่ง เรื่องนิดเดียวหน่อย มันก็หลายวันเขาก็มากสะสมขึ้น ก็ยังค่อยมีค่อยรวยขึ้น สมาธิก็เช่นนั้นเหมือนกัน เอาตั้งใจทำความเพียรทำภาวนาต่อไป